สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ ไม่ได้ถ่ายกันเลย วันนี้ ช่างมาอยู่แถว อะไรนะ กิ่งแก้ววังพี หมู่บ้านอะไรนิเวศจำไม่ได้ <laughs> โทษที อยู่ช่วงนี้แหละครับ ใกล้ๆ ก็มาเช็คบูธนะครับ เช็คบูธลูกค้าบอกว่าเสียงมันดังนะครับ เช็คบูชเช็คลูกหมาก มีขยับตัวแล้วมีลั่นมีอะไรเนี่ยครับ ก็มาถอดเช็คเรียบร้อย ตัวบูชยังค่อนข้างสวยนะครับ ประมาณ 80% นะครับ ก็ยังทำใจไม่ได้จะเปลี่ยน ก็เลยแนะนำใช้ ตัวบูชเก่าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็มาปรับหน้าเพลาที่มันสึก ช่วย ลุนระยะมัน หมายถึงว่า ตัวบูชก็สึกส่วนหนึ่ง ตัวหน้าก็หลวมส่วนหนึ่ง คือการใช้งานนะมันมีการเสียดสี มันจะทำให้มันเสื้อมันหลวมบ้างอะไรหลวมบ้าง เราก็มาปรับหน้าเพลาเอา สภาพถ้ายังสวยๆอย่างเงี้ย ปรับหน้าเพลาได้ แต่ถ้าจะเป็นลักษณะอย่างที่ว่า หลวมเยอะแล้วอะไรนะครับ แล้วก็มาปรับหน้าเพลาบูทมันจะทะลัก มันปรับไม่ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆบางคนเจอหน้าช่างบอกอยากให้ปรับหน้าเพลาบอก ทำมานานหรือยัง เพิ่งทำมาได้6เดือน8เดือน อันนั้นก็จะยากนิดนึงแล้วนะครับ แล้วปรับหน้าเพลาในที่โดยมันไม่ถอดอะไรลงเลยเนี่ย มันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับผม อันนี้มีลูกหมากแตกด้วยนะครับ แต่ก็ เปลี่ยนที่จำเป็นนะครับด้านหน้าเป็นเพลาเดียวก็จะกินหน้าเยอะหน่อยนะครับ ก็กินไปทั้งหมดเลยด้านหน้านะครับ ลูกหมาก แล้วก็มีด้านหลังอยู่แขนหนึ่ง นะครับ ด้านบน แล้วก็กินเยอะประมาณหนึ่ง ลูกหมากก็สึกเยอะประมาณหนึ่งครับ ฝั่งนี้ ก็เหมือนกัน ปรับหน้าเพลาไปนะครับ ฝั่งนู้นเปลี่ยนซีลไปด้วยว่าฝั่งนู้นจะหลวมกว่า นะครับ มีรอยมันน้ำเข้าเปลี่ยนประเก็นเสริมประเก็นใหม่ นะครับ อย่างอื่นก็ ไม่เยอะครับ ช้าทำบางโคนเนี่ย ถอดบางโคนทีละชิ้นละชิ้นน็อตกันแน่นแล้วกัน ผ่านสนิมมา นะครับ ก็ตอนนี้ก็ไล่ประกอบนะครับ มาช่วงบ่ายนิดนึงนะครับ นะครับลูกหมากเนี่ยทำให้กินยางได้เยอะนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าเห็นสภาพอย่างนี้ก็เตรียมตัวไว้นิดนึงนะครับ ว่ามันทำให้ ระยะยาวเนี่ยมันไม่คุ้ม ลูกหมากชุดหนึ่งกับล้อแค่ล้อวงหนึ่งมันก็ใกล้เคียงกันเนาะแต่ถ้าเป็น ราคาล้อ หล่อยางก็อาจจะได้สัก2วงหรือ3วงนะครับ แล้วลูกหมากชุดหนึ่งชุด ประมาณนั้น อันนั้นคือหมายถึงรวมค่าแรงนะถ้าเฉพาะลูกหมากก็ไม่ถึงอีก นะครับถ้าเพื่อนๆทำเองนะมีไฮดรอลิกอัดเองก็ประหยัดเงินได้เยอะเลยนะครับมีบล็อกมีอะไรยิงได้ ถ้ามือก็ เหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยนิดนึง โอเคก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับมีปัญหาก็โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยนะครับตอนนี้ก็สรุปก็คือเปลี่ยนไป4แขน บนหลังนะครับ บนหน้า แล้วก็ก้านหน้า2ก้าน8หัวนะครับอันนี้ยังดูค่อนข้างดีนะครับก็ ช่างก็แนะนำว่าเซฟ ไปได้นะครับยังไม่ต้องเปลี่ยน นะครับผมโอเคสวัสดีครับ เป็นฮีโน่ วิคเตอร์นะครับตัวใหม่นะ